สวัสดีครับผมซีต้าช็อปออนไลน์นะครับผมวันนี้มาเจอกับสินค้าของ Fotorgear อีกแล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์สำหรับคนที่ชอบการเขาเรียกถ่ายแบบ POV Point of View นั่นเองคือมุมมองจากตัวเราเองนะครับหรือว่าคนที่ถ่าย vlog ถ่ายอะไรเนี่ยโดยใช้สมาร์ทโฟนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Smartphone Magnetic Neck Holder Max เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงหน้าตามจะเป็นยังไงนะครับนี่แกะกล่องมากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับผมแกะออกมา ด้านในนะครับก็จะมีอุปกรณ์ให้1ชิ้นตัวนี้เลยใหญ่ๆเลยมีสายห้อยข้อมือให้1ตัวด้วยนะครับผม จะมีกล่อง นี่กล่องในนี้ให้ดูในกล่องมีอะไร กล่องเนี่ยอ๋อก็เป็นสายเหมือนสายห้อยคออีกทีนึงนี่ห้อยอย่างนี้อีกทีนึง เดี๋ยวมาดูนะครับว่าอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะนี่ มีที่เช็ดผ้าเช็ดพร้อมกับตัวซิลิโคนนะครับผม ประมาณนี้อุปกรณ์ในกล่องนะครับคู่มือ ทีนี้มาดูตัวหลักกันเลย ตัวหลักกันเลยก็คือตัวนี้ไอตัว magnetic นะครับ neck holder ตัวนี้ในชุดนะครับเขาจะให้แม่เหล็ก MagSafe มาให้ด้วยนะตัวนี้ไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นแบบยางเหมือนรุ่นอื่นตัวนี้เป็นเหล็กโหแต่ดูดแน่นมากเลยเนี่ยถุงขาดแล้วครับท่านผู้ชมดูครับ ดึงไม่ออก แน่นจริงโอ้โห โอ้ยกว่าจะดึงออกครับถุงขาดเลยเห็นไหมครับแรงมากอันนี้ไม่ต้องบอกนะว่าเวลาดูดมือถืออยู่ไหมดูดแรงจริงๆนะครับผมตัวนี้เป็นแม่เหล็ก MagSafe หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ตัวนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าตัวห้อยคอนะครับซึ่งเป็นแบบ MagSafe ใช้งานกับสมาร์ทโฟนนะอันตัวนี้ถามว่าสามารถเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นได้ไหมไม่ได้นะใช้สมาร์ทโฟนได้อย่างเดียวที่เป็นระบบรองรับระบบ MagSafe วิธีการใช้งานไม่ยากครับก็คือเอาตรงเนี้ยนะครับสายเนี่ย เกาะเข้าไป นะครับเวลาออกเราก็ดึงออกวิธีใช้งานเนี่ยคืออย่างนี้เลยตรงนี้จะมีที่พาดเขาเรียกพาดคอไว้เราก็เสียบตรงนี้เข้าไป ปึ๊บอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วแน่นละเวลาจับสมาร์ทโฟนนะครับคุณก็แค่เพียงแค่เอาสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยแปะอย่างนี้ นี่เรียบร้อยละ ก็คือใช้งานอย่างนี้เลยนะครับมุมจะเป็นมุมลักษณะนี้ถ้าใช้งานแนวตั้งคุณต้องบิดมาอย่างนี้นิดนึง นี่อย่างนี้จะเป็นแนวตั้งก็จะเป็นมุม เหมือนมุมสายตามุมมองแทนสายตานะครับผม ดูตรงนี้ นะครับผมตรงนี้สามารถปรับองศาได้2ระดับนะตรงนี้จะมีปุ่มเดี๋ยวให้ดูว่ามันปรับยังไงได้บ้างการปรับองศาเนี่ยจะปรับที่ตัวเขาเรียกหัว magnetic ตรงนี้1ระดับละนะครับผมตรงท่อนกลางเนี่ยปรับได้เอียงได้อีก1ระดับตรงด้านฐานข้างล่างอีก1ระดับเท่ากับปรับองศาได้3ระดับนะครับค่อนข้างยืดหยุ่นนะ ตัวแกนทั้งหมดเนี่ยเป็นโลหะทั้งหมดเลยโลหะแข็งแรงทนทานตัว MagSafe เป็นแม่เหล็ก N52 ดูดแน่น นี่ให้ดู ไม่หลุด แน่นอนเขย่าไงก็ไม่หลุดนะครับผมจะมีอย่างเดียวถ้าหลุดคืออะไรคุณใช้เคสที่ไม่ใช่ MagSafe เคสที่เป็นพวกพลาสติกที่ง่ายๆไม่ใช่ MagSafe เป็นเขาเรียกว่าด้านหลังเนี่ยไม่มีแผ่นแม่เหล็กอะเอาง่ายๆพวกนั้นหลุดแน่ๆนะครับทีนี้ไอ้ตัวสายครับถามว่าเวลาสะพายคอแล้วมีอาการเจ็บหรือปวดหรือเปล่าตรงเนี้ยจะเป็นยาง PVC หุ้มอยู่ ด้านนอกข้างในครับจะเป็นโลหะดัดได้นะตรงเนี้ยสามารถดัดได้อิสระเลยตรงเนี้ยเนื้อให้ดูอย่างนี้ก่อนเนื้อยางเนี่ยนุ่มมาก สัมผัสแบบว่า นุ่มอ่ะ รับประกันเลยตรงนี้นุ่มมากแต่ความแข็งแรงด้านในอย่างที่บอกเป็นเหล็กเนี่ยถ้าเราดูมันจะเป็นเหล็กก็คือเป็นเหล็กแล้วหุ้มด้วยยางซิลิโคนทั้งเส้นเลยนะครับแข็งแรงทนทาน ส่วนตรงนี้ ตรงนี้หลายๆคนใช้ตัวคาดเขาเรียกคาดไอ้คาดคอเนี่ยจะเจอปัญหาว่าบางยี่ห้อหรือบางแบรนด์เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับ เป็นพลาสติกแล้วเราวิ่งอะไรมันจะกระแทกเราตรงเนี้ยสังเกตนะครับมันจะเป็นยางซิลิโคนเนื้อเหมือนตัวสายนี่เลยแต่อันนี้จะนิ่มกว่านี้นะในกรณีที่วิ่งหรืออะไรเงี้ยปกติถ้าเราใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้ววิ่งเนี่ยมันจะกระแทกอกแล้วเจ็บ ตรงนี้เป็นยาง soft ช่วย save เราได้ตรงนี้ไอ้นี้มีรูนี่เพื่ออะไร ในกรณีที่เราถ่ายครับมุมลักษณะนี้ถ้าใครเคยถ่ายนะจะเจอปัญหาว่ามันไม่ได้นิ่งเพราะอะไรมันจะไม่เหมือนสายรัดอกที่มันจะแนบกับลำตัวทีนี้ Fotorgear มีวิธีแก้ครับคือเอาสายเนี่ยครับคล้องมาแล้วมารัดตรงนี้อีกทีหนึ่งคาดเอวไว้ให้คุณอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันนิ่งกว่าเดิมจะมีสายตัวนี้ให้ซึ่งตรงนี้จะสามารถปรับระดับได้วิธีการใช้งานนะครับไม่ยากก็คือวิธีการใช้งานคือสายเนี่ยคล้องเข้าไปรัดแล้วก็ติดกับตีนตุ๊กแกตรงนี้แล้วตรงนี้เราก็รัดตรงเอวเราเนี้ย สายฝั่งมารัดฝั่งนี้ ทีนี้มันก็อยู่จะเหมือนเขาเรียกว่าสายคาดอกละ ตัวนี้มันจะทำช่วยให้เขาเรียกอะไรภาพเนี่ยไม่สั่นความนิ่งจะมากขึ้นนะครับผมประมาณนี้วิธีการใช้นะครับผมทีนี้ถามว่าน้ำหนักเป็นไงบ้างบางคนเคยใช้ลักษณะนี้จะเจอปัญหาว่าใส่มานานมันล้ามันหนักตัวนี้น้ำหนักเพียง270กรัมตัวนี้270กรัมนะบวกมือถือประมาณ300กว่ากรัมก็ประมาณ5ขีดอยู่บนคอถามว่าถ้าไม่นานก็โอเคแต่ถ้านานอาจจะมีล้านิดนึงนะครับเพราะน้ำหนักมันก็อย่างที่บอก5ขีดนะคล้องอยู่บนคอตลอดแต่ถือว่าเบานะเพราะวัสดุตัวนี้ถือว่าทำมาได้ดีเดี๋ยวไปดูภาพตัวอย่างการใช้งานของไอ้เจ้าตัวนี้กันว่าภาพเวลาใส่เป็นแบบ POV เนี่ยมุมมองภาพเป็นยังไงกันบ้างครับผม เป็นไงบ้างครับ เห็นการใช้งานแล้วนะครับ ใครที่อยากได้เขาเรียกอะไร อยากได้มุมมองการถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนที่แปลกใหม่ หรือว่าบางคนเนี่ยถ่าย vlog ท่องเที่ยวแล้วขี้เกียจถือไปคนเดียวเนี่ยไอตัวเนี้ยตอบโจทย์นะ หลายๆคนเนี่ยเห็นแบบหลายๆช่องใช้กันเลย แต่เจ้าตัวเนี้ยถ้าถามผมออกมาทีหลังมีจุดเด่นอะไรบ้าง อย่างที่บอกครับ วัสดุดูพรีเมียมกว่านะ ตัวเนี้ยนิ่มจริง แล้วก็แม่เหล็กเนี่ยดูดค่อนข้างแน่นนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนเจอปัญหาเวลาใช้พวกเนี้ยบางรุ่นนะครับ มันจะสามารถถอดตรงนี้ออกได้ ซึ่งใช้ไปเรื่อยๆตรงเนี้ยไอตัวเขาเรียกว่าตัวสล็อตตัวเนี้ยมันจะหลวมทำให้เวลาใช้บางทีอาจจะมือถืออาจจะตกได้ ตัวเนี้ยคือแน่นเลย ยึดมันแน่นเลยแข็งแรงเลย ไม่มีปัญหาหลุดแน่นอนนะครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับตัว สายคล้องคอของ Fotorgear ครับผม